สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ 123 มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีวิธีการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงนะคะของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมาฝากกันไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสมมุติว่าอ่อนแรงข้างซ้ายนะคะเราก็จะมาเคลื่อนย้ายบนเตียงนะคะก็จะมีเคลื่อนขึ้นบนเคลื่อนลงล่างไปซ้ายแล้วก็ขวานะคะเดี๋ยวลองดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะตั้งเข่าขึ้นนะคะชันขาข้างที่มีแรงขึ้นแล้วแขนนะคะตั้งศอกขึ้นอันนี้จะเคลื่อนย้ายไปบนหัวเตียงนะคะก็คือลงหนักที่ส้นเท้านะคะแล้วก็ศอกดันตัวขึ้นอย่างนี้นะคะ ยกศีรษะ แล้วก็ดันตัว อย่างนี้นะคะ ต่อไปเคลื่อนลงก็คือเหมือนเดิมเลย ก็ดันตัวลง ยึบใช้หมอนใช้มือดึงหมอนตามอย่างนี้นะคะ ข้างนี้ ข้างซ้ายถ้ามีแรงแค่ไหนก็ช่วยดันแค่นั้นนะคะ ประมาณนี้อย่างนี้เนาะ โอเคต่อไปจะเคลื่อนไปทางขวานะคะขั้นแรกยกสะโพกขึ้นก่อนย้ายไปแล้วก็ขยับตัวตาม นี้นะคะยกสะโพก ย้ายไปขยับตัวตาม โอเคต่อไปไปด้านซ้ายนะคะ ยกสะโพกขึ้น ถ้าขามันขยับไม่ไปใช่ไหมคะเราสามารถใช้ขาขวาเกี่ยวแล้วก็ย้ายไปอย่างนี้ได้ แล้วก็ยกสะโพกขึ้นอย่างนี้นะคะ ยกตัวตามเกี่ยวไป นี้ อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงเนาะต่อไปจะเป็นวิธีการลุกขึ้นนั่งนะคะขั้นแรกตั้งขาขึ้นก่อนนะคะด้านที่มีแรงเนาะ จากนั้นพลิกตะแคงค่ะใช้มือดึงก็ได้นะคะใช้มืออย่างนี้แล้วก็ดึงนี้ ตะแคงเสร็จปุ๊บเราจะเอาขาลงข้างเตียงก่อนก็คือขาซ้ายไม่มีแรงเอาขาขวานะคะเกี่ยวข้อเท้าซ้ายแล้วก็เหวี่ยงไปข้างเตียงอย่างนี้นะคะลงข้างเตียงมือเก็บขึ้นมาไม่มีแรงเนาะเราต้องเอาอีกข้างนึงเก็บขึ้นมา อย่างนี้นะคะเอาลงข้างเตียงเท่าที่ไหวเลยจากนั้นใช้มือด้านที่มีแรงนะคะดัน ด้านนี้ถ้ามีแรงลงศอกใช้ศอกดันร่วมด้วยแล้วก็ดันนี้นะคะ ขึ้นมาอย่างนี้นะค่อยๆดัน แล้วก็นั่งตอนนั่งก็อยากให้เอาเท้าให้ถึงพื้นนะคะแล้วก็มือจับไว้ข้างนี้วางไว้บนตักหรือถ้าสามารถวางไว้ข้างๆแล้วก็ดันศอกให้ตรงให้ตึงไว้ ก็จะดีนะคะตึงให้ศอกตึง จะได้กระตุ้นตรงหัวไหล่ด้วยโอเค ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะกลับลงไปนอนกลับลงไปนอนก็เหมือนเดิมเลย เอาแขนขึ้นมาก่อน จากนั้นนะคะเอามือด้านนี้ ดัน ค่อยๆลง เกี่ยวขาขึ้นเอาด้านที่มีแรงเกี่ยวขาด้านที่ไม่มีแรงขึ้นมานะคะ ก็ค่อยๆลง เกี่ยวขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็นอนหงาย เหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้ในคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าทักเข้ามาในแฟนเพจก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ